อ่ะ ไหนดู ล็อกอิน อ๋ออ่ะฮะ ล็อกอิน โหลดใส่รหัส มันต้องพิมพ์ว่ารหัสนะ ทำไม เอ้า ทำไมมันไม่ได้อ่ะ ก็พิมพ์ไปแล้วนี่ รหัสก็พูด โอ้ช่างมันเถอะ ลองใหม่อีกครั้งเหรอ นั้นเราก็ต้องพิมพ์ใหม่อีกครั้งใช่ไหม ใหม่ อีกครั้ง เอ้า ผิดเหรอ ลองใช้รหัสอื่น รหัสอื่นเหรอ รหัสอื่น รหัสไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง อ๋อ ไม่ถูกต้อง ทำไมมันไม่มีเลย โอ้ย กดมั่วๆเลยแล้วกัน ทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้ย แม่